วันนี้เข้ามาสูบปลาครับอยู่ ยโสธรนะครับ อำเภอค้อวังนะครับ มาเบิ่งว่าหนองนี้สิได้ปลาบ่นะครับ สมาชิกรอจับเต็มเลยครับเนี่ย วันนี้กินข้าวเที่ยงเรียบร้อยครับ น้ำมาท่าน <coughs> ช่วงนี้น้ำมาท่านได้แห้งครับ กินตำบักหุ่งถ่า มาสูบปลาได้กินตำบักหุ่ง
แก้ว
กินกับแก้วครับ ปลาแห้ง
ปลาจริงว่าท่านได้จับ
ผู้ใดคิดฮอดอัน ปลาชาตินะครับ สบายดีป่ะครับเพิ่นฝากถามมาหลาย
สบายดีครับสบายดี สบายดีครับผมยังแข็งแรง เดี๋ยววันนี้จะเผาปลาช่อนตัวเท่านี้ให้กิน
ครับถ้ารอเบิ่งครับว่าที่เฮาที่ได้ปลาคอตัวซ้ำแขนบ่ รอเบิ่งครับผม
ยาคืนนี้
เกี่ยวอยู่นี่เกี่ยวอยู่นี่
คนนึงเกี่ยวคนนึงดึง เกี่ยวดึงขึ้นมาแล้วก็จิ้มกัน สองคนกันนะ
เกี่ยวดึงมาเลย ไปเลย แกลงไปเลย ผ่านมาทางถูก บ่เอาลงขึ้นมาเลย
ไม่มึงกันบ่ล่ะ ยืมไม่มึงนี่
ล่าวาคามันเดียวเห็น
ปุ๊บนี่ เขาเปิดแจ้งนะเขาดึงบ่อยนะ
คามันบ่มีเป็นจังได
ฮะ
บ่ต้องดึงเนาะ
เอาตามมันคนมีประสบการณ์ที่สุดนี่แหละ
ได้ไหม
ได้หมดตัว นี่โค้ดเนี่ยไปอ่ะออกไป ปลาคอหน่อย
โชว์หน่อยโชว์หน่อย
คอหน่อยคอหน่อย เอาเอาเอาย่าง รับเด้อ
ว้าย ไอ้บ้า มันลงพื้นแล้ว นี่ได้แล้วฮะ
นุ่นเห็นเจอไหม
เห็นเจอไหมคืออะไร
โอ้งูอ่ะ เยี่ยมเยี่ยม
เอามา
อุ้ยเอียนจับสิ
จับเนี่ย
อะไรอ่ะ
โอ้
งูเหรอเนาะ
งูเหรอ
งู
เอาแล้วทำไมงูนี่ล่ะ งูจริงเหรอ
งู
เดี๋ยวอย่าเพิ่งหยุดหยุดหยุด มึง
เมื่อกี้นี้เขา ลงไปได้ตัวนี้มาครับ จี้กินนะครับย่างไม่สะแบง เบ้าอย่างงามเลยพี่น้องผลละ แก้ว หน้าใหม่ไปแล้วครับตอนนี้ เอามาชิ้นเนาะ แต่ขับมอเตอร์ไซค์ก็ที่ใหม่เบิดวะ
เหลือดำ
เย็นครับบรรยากาศกลางทุ่งนะครับเมื่อนี้ครับ
ไปยืนแล้วแม่เหลือแต่กระได
เย็นเย็น
หาตั้งแต่เมื่อวาน มือวานไปดึงหอมโจปะตอน
นี่ละที่อยู่วางตีนน้ำมึงเลย นี่ขี้มุนอยู่หัน ก็ใหญ่เติบกูต้องต้องฟ้องจับ
เห็นบ่อยู่น้ำมันไอ้ไม่สาบ่แต่เฮาเพิ่นทำ เงียบเงียบดู
ในขณะที่ทุกคนกำลังเก็บปลานะคะ เราก็จะมีเอ่อเรียกว่าทีมกำลังใจนะคะ อันนี้เป็นทีมกำลังใจ
เฮ้ยถอนปิง
ผู้หนึ่งอยู่ในทางผู้หนึ่งมา
โอ้โอ้ <laughs>
มือเอ้ยมึงลงไปหลินหลังเนี่ย
คนเอามาตึกน้ำเด็ด
นู่นนั่น
แม่นบ่หรอกอะ หัวกะโหลกติง
แมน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  ผู้หนึ่งอยู่ที่หลายตัวอยู่ ข้ามมาครับ ข้ามไหนลงมา
ไล่มา
เป่งลงไปผุนพะยังเนาะ เฮ็ดคันไว้แล้วก็เป่ง เอาโซ่มา <laughs> สาโซ่
อืม
อืม
พอไว้ที่
ตัวมันหอยเบี้ยนเป็นเปลี่ยน
พอไว้ที่
ช่วยเขาหาเป็นหยังยังหรือยัง
<laughs> เริ่ม
ตกลมมามึง
อืม
มันก็สิลงไปหันได้บานป้าสิไปลีอยู่ในหลุม
โอ้โห
เอาดินยัด
โสมของแกน่ะเพียงเลยนะเด้
โอ้เครื่องจะสิอยู่สิพ่อแหลก ช้าอยู่น้ำบานกันอยู่
ว่าเรื่องที่ขี้มุน มันมา ก็จำหรอ ต้นหนึ่งก็แลนไป
<laughs> ต่องถ้าเธอทำพังเธอต้องซื้อนะ ว้าว
นี่ได้ให้
โอ
โอ้เก่งเว้ย้ อ้าวไป
ไม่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  โอ้ ย จ้างไม่
มีอาหารมันคือสีอันนี้ดี
ว้าว
อ่ะ
มันมีเท่านี้บ่เปล่าอันนี้บ่อนเอาวิ่งไหมเขา
มือผมลง
โอ้เพียตัวนึง
มือพ่อใหญ่มาถึงเอาอัน มา
คุณมีข้าวเนี่ยเหรอ
จักอันคันว่าไปสานาบานคือกัน
ตัว ข้าวเนี่ย
น้ำก็ได้ออกบ่บ้า
โอ้พี่นาเนี่ยเขาต้อง
ก็ต้อง
ผมนี่เขาเอาไว้เฮ็ดไอ้ สูบน้ำนี่เอง
หัวกะโหลกบ่ หัวกะโหลกไปสุบหันบ่
จุดดูดรวบน้ำนะ ครับ อะไรวะฮะ
เอาใหม่เงี้ยที่หรอ เอาใหม่เงี้ยมันแดงลงมา
เอาอีก เอาเซมมองเล็กๆนี่
ดึก
แล้วผมเลิกกันอยู่ผิดแล้ว
เนี่ยเอามองขา
บ้านเขาต้องตั้งเครื่องอยู่ผิดเลยเอาลงนี่
มันปลาดุกบ่มึงจะจับได้แม็กเลย
ทำไมเคี่ยวแม่ลูก
ไม่ใช่หรอมันก็บ่มีเชีย
ทำไมวะมะ
เอามาเบิ่งหมดที่โอ้ยใส่บังแม็กอีกแล้ว
ก็ถ่วมหัวอยู่นะ
เชื่อมันหน่อย
ไม่น้อยๆเนี่ยเนี่ยแฮนแถวๆใดล่ะ
นั่นทำ เลือออกเลยงานนั่นนะมึง
กระปากกระปากกระปากเขากำลัง
ปางอยู่หันน่ะ
หาวิธีเขาเขาอยู่ อุ้ยตกหลุมน้ำมือสองสามเที่ยว
นี่เอา
โอ้ยโอ้ยโอ้ยซัดลงมาแล้วถึงปากกันเนี่ย
บ่ก็สิเดลงไปไกลๆนี่ฮะแม็ก อันนี้ลูกอ่ะ คอยขับไปเด้อมันสิหล่มทับ
ผมจะขอนผมจะใส่ขอนเลย
เล็กหน่อยมันเราโตของ โตน้อยมันไป
ยัง
ขอ
ไปยัง
จับเลยจับเลย
ประคองเอามือแดงลงที่หรอ เอามือกวดลงมาใส่วิ่งเอาวิ่งตั้งไว้ เอาวิ่งเข้าไปกันแน่ๆแล้วเอามือกวดลงมา
ผมว่าน้ำมาเตรียมมันนะจอน
เครื่องนี่ก็แปลกเนาะค่อยว่ามันเครื่องนี่มันเครื่องสูบน้ำทั่วๆไปเขาว่ามันสิดูดขึ้นมาจนว่า แห้งพุ่น
บ่ ดูดด้วยเข้าไปซุปเปอร์
บ่ เห็นอยู่สาหน้าเฮากันเขาเจ้าไหม
เคียงแบบอัตโนมัติที่ว่ากดมันอยู่กดมันมันโป่งจอหน้าแท้แล้วเดี๋ยวตันเสียงมัน
บ่
เนี่ยมันเนี่ยของโบราณ
บ่อันต้องเฮาไปสูบน้ำอยู่สาป้าหน้าบ้านคือกัน
โอ้ย
บ่บ่เบิดเป็นเลยไหม บ่เอาจน
เออเออ
ฮื้อขึ้นฮื้อหญ้าขึ้น
ใจเย็นครับ
เอามาเอาหินเลย ตั้งนี้คืนเร็ว
ตั้งหินขึ้นเลย
ผมขอแง่นี่แล้วกันนะ
ตั้งนี้คืนไหม
มันจะไปโจกได้บังแม็ก
ไม่ไกลมือพ่อลุงนี่ โอเคอยู่ห่างเด้อตั้งหินขึ้นเด้อ ตั้งหินดีๆเด้อ
อื้อหือ ทิ่มแห้ง
เอายกหินออกยกหินออกไปไปยกหินออกเร็ว
เอาผู้นั้นที่ไรป้าเนี่ย
ยกขึ้น
ยกขึ้น
มันบ่เปิดบ่มาก่อน
ยกสูงสูง
ว้าว
โซ่ด้วยโซ่พี่ด้วย
โอ้เก่งเว้ย
ก็ได้
โอ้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 
โอ้
เอามาแม็ก แม็กจังไว้
แล้วก็ฟ้ามีอีกตัวหนึ่งก็อยู่นี่แล้วเร็ว
เร็วเร็วเร็ว
เดี๋ยวเราหาแง่กันมันบ่
เอากระตา
โอ
มันบ่เปิดอ่ะ
้
บ่จะไปยังเปิดเด่น
เอา
เก่งมากจ้ะ
เหมือนมันแน่นแล้วมันบ่มันบ่ยอมเวลาเขาดูดมันบ่มันบ่มันบ่เด้งไป
ก็พอบอก
น้ำดันมันไป
ต้องกันกันลูกเออ
บาสตาร์ทเติบมันก็เปิดออกปุ๊บเลย
กับแม่น เอาเอาสองไม้
หามือดันมันก็ได้เอา
อันนี้ให้น้อง
นั่นแหละขอนมันขึ้นมา
ได้ ได้ครับ
แม็ก
ไอ้อัตลักษณ์
จับ
หลังจากที่ฉุนเฉียวเพราะว่าน้ำไม่ออกนะฮะ
มาเยอะมาก
ไป
อ๋ออ๋ออ๋อ
ไปไปลูกไปไม่ไปไม่ลูก
ไปแล้วลูก
บ่แม่นป้าหลุดออกจากวิ่งหันพ่อน้ำบ่ได้พอจับอยู่
ตั้งตั้งลูกตั้งหัวกระโหลกเลย
เอาสิพี่
เอาพ่อออก
นี่มามองพี่มามองพี่
เออตั้ง
นะเดี๋ยวเอา
ตั้ง
มันสิบ่แล่นออกมาตั้งที
เอาพี่เราต้องเราต้องตั้ง
อย่ามาไว้ร่มไว้อากาศเขาตั้งไว้
นั่นป้ามันอยู่ใต้ขอนน่ะ
อย่าห่วงไปเว้ย
เออคันบ่ลือออก มันมัน
แก๊งนั้นทะเลาะกันแก๊งนั้นทะเลาะกัน
ใต้เออใต้ขอนใหญ่น่ะ
ปลาตัวเดียวช่วยกันจับสามคนนะฮะ
เออคันนี้กินอยู่กินอยู่ในเงานั่นล่ะ นี่หรือเปล่า แม่ อย่าไปสวนคนลูก
มาแล้ว
ดึง
มันยังคือดับลง
ตั้งเขาหมายถึงว่าตั้ง
สวิต
แล้วก็มือจับไปนั่นไหม
วิ่ง
เอ้าเอ้า
นั่นนั่น มันสิไปไหน
วู
น่า
โอ้ยไว้ไว้
้
ไว้
วู
นั่นนั่นนั่น
้
อ่าไปก่อนไปก่อน
บักแม็กงุ้มไว้งุ้มไว้แม็ก จับซอยกัน
สั่งไว้อย่าให้หลุดเลย แล้วก็พลิกวิ่งขึ้นมานี่
อุ้มนี้โยนขึ้นฟังผุด
เอานี่
ปีนวิ่ง
นี่ก่อนก่อน
นี่นี่
โอเค
โอ้ตัวอย่างใหญ่เลย
มีอีกบ่หรอหรือเบิดล่ะ
นี่ครับอยู่แบบวนเวียนเลยอ่ะ
บ่ ยกโป่งไว้ ให้น้องจับเลยมันยังจับได้หลายนะ เอามาลามานี่
เออเดี๋ยวให้นางถ่ายก่อน
โอ้ ก็มันจับแขะสวนฟาร์มจระเข้
ไปหน้าที่มึงไป ไปเอาไป
พุ่นขึ้นฟังพุ่นก็ได้
คุณแม่ลูก
ค่อยๆเด้อ
ค่อยมาค่อยมานี่หัวใหม่หัวใหม่ครับลูก
ว้าว สุดยอด
แบ่งแล้ว
โอ้ยใส่โอ้โอ้
นั่นแหละเอา
โอ้ย
บ่มีมันบ่ได้กินดอก โอ้นี่ป้าโตตกต่ำเขา ของพังจิ้มหายก็นอนเลย มันเทียมันเพอยู่มันก็บ่เพกัน
เอ้ย เห็นทหารมันน่ะ
น้ำไม่ได้ด้วยตัวนั้น
โอ้มันตัวคอเด้อ
ว่าแล้วมันจะบอกไม่สีคิด เพก่อน
ลูกหันยังขาดมือ
ไงไม่ใช่หรอ
คอไงมันหันละ
เบิดเดิมหัน
อยู่ในน้ำเหมือนกัน
โอ้ไม่เทียม
ทำมาตั้ง
คันก้างซะหำ แล้วก็สาเอา
อยู่ดีๆก็มีปลาเข้ามา
อืม
แต่ปลาคอหน่อย
ไอ้ไม่เยี่ยมพี่ ปลาอยู่นี่
ว่าหยัง
ก็มัดบ่
เอ้
โอ้ทีมสุดยอด โอ้ บ้าด
แผล
โอ้โอ้
เอาแม่
โอ้ โอ้
นากระดานนี่นากระดาน
ว่าแล้วบาด
ใส่บอกทีมมาปรากฏว่ามาอยู่ที่ไอ้ทีม
ตัวนั้น
เอาทีมมึงกวาดขึ้นทีม
ตัวนี้ก็
ทีมล็อกไว้ทีม
ขวนเขาขวนเขามันสิแล่น
กันบอสามันไป
ยัง เอาไปเอาให้ได้เขาก็เดิน
ปั่นสา
ถ้าสมมติอะไรเขาจับกินเบิดเลย
โอ้นั่น
โอ้โอ้โอ้
เอามาต้องมาหาสิต้ม
หัวโบอยู่นี่เออเออเอาลงเออนั่นละเออ
ว้าวว้าว
กันขาเอากระแป้งมา
กันคู่กันคู่
เอากระแป้งให้เขา
ตอนนี้สถานการณ์ค่อนข้างตึงเครียดนะครับ
โควิดเป็นเหตุสังเกตได้
เว้ยนั่นละ เอาไปปนมึงเลย พ่อเรามึงทำเลย
ตอนนี้สถานการณ์ในบ่อค่อนข้างตึงเครียด
เอ้ยตัวเดียวนั่นละมึงจับตัวนี้ให้มันตัวนี้
เพราะเครื่องเจ๊ง นี่กันซื้อน้ำไม่ใหญ่นี่แล้วก็
มันกำป่ายังอ่อนนะ
เอาน้ำ แป้งสาดสาด
ตกหลุม
ไม่ยังเรานี่กำปลาว่า
ป่ายังอ่อนแล้วมึง
นี่ โอ้ ได้ทำปลาแดกอยู่นะ
อันนี้ค่ะ เอา มันก็สิคอยอันนี้ไปแล้วไหม
เขาต้องสังเกตพวกเครื่องน่ะสังเกตคุย คุยปลามันไหม ว่ามันว่ามันในคุยกันเนี่ย
ฮะ คุยปลายังไงเหรอ
เดี๋ยวเห็นหลังสัน
หลังมันน่ะ
ล้างมันคุยล้างมัน
หลังนะ
บอกอะเหรอ
หุ่นสาดเข้าไปหุ่น
มันก็บอกว่าเห็นตรงตรงไหนอย่างเงี้ย
โอ้ยกูมาไหนปลาดุกบ่มีพ่อโตหรอก
พอกินเบิด
นั่นเด้
ปลาดุก
เนี่ย
ปลาดุก
ลุกนะ
และคือบอกป้องเลย
แม็ก
แต่ปั๊บก็เสียบกูปั๊บเอามาด้วยมาเลยกูได้มุ่นปลาดุก
ว่ามีแล้วมันปลาดุกนี่แม็กเด้อแม็กแม็ก
บีบเลือดออก
บีบเลียดออกได้หลาย บีบเลียดออกละ
อยู่ที่แก
นั่นพักกระเดา
กระเด้า
เขาไฟห่มเลย
บวชแล้ว ตดบอก
<laughs> อ่าจำหน่ายตายแล้วหนึ่ง เอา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 
เฮ้ยอยู่ไหน
เอาเอาเอาเร็วเร็วเอา
โอ้ยขึ้นมาพัด
พอพอให้เรา
เสียงหลงอ่ะ
แม็กเด้อ
เนี่ยเอาไว้ใกล้ๆไป มันเนี่ยมึงพอมันก็สิแล่นไปหาอีก
ออกใกล้ๆแม็ก
อ้าว
เอาไว้ใกล้ๆตัว
เลิกแล้วเหรอ
ปลาดุก
เกมแล้วเหรอ
ปลาดุกปัก
บีบออกบีบออกแล้วเอาผ
ว้าย
บีบออกแล้วเอาใบกระเด้าไปห่มไฟนั่นต้อง
งชูรสกับบักนาวใส่ มีบ่ละบักนาว
อ้าว
เอาบอกนั่น
เนี่ยทะลักเลย
ไม่รู้จะโฟกัสอะไรก่อนดี
นั่นนั่นป้ามันพอจอนแหม
อุ้ยใช่ปลาดุกเหรอน่ะ
ไม่รู้อะ
ขนาดนั้นนะฉันว่าฉันว่า
บักแม็กปลาดุกเยอะ
ฉันว่า
ห่วย
ขอนไอ้กิ่งไม้
ดุก
ไปล้างออกน้ำสะอาดไปดูแลตัวเอง
นี่แล้วมันต้องไปประคอตัวนี้ก่อนมันจะ
แนวสมๆมีบ่แน่นเอาใบกระเด้าก็ได้
ประคอตัวนี้บ่ได้นี่แสดงว่า
เอาใส่ไฟนั่นต้องแล้วก็
เผาไฟเหรอน่ะ
มันขึ้นบ่ได้
ไฟที่เผาปลานั่นแหละ เห็นไหมเผาตัวเองเลย
เอาประคบเอาบีบบีบเลือดออกแห้ง
ปลาดุกมันอยู่แน่นั่น
อยู่หลังหมกทิม
ๆคอยนั้นบ่แพ้หรอกว่าผู้อื่น
พวกไม่
เราแพ้ปลาดุกด้วยเหรอ
แพ้แบบปวดไหม
อืม
บนแผ่แบบกิน
อ่ะอีกทีมึงพูดอะไรเนี่ย
สูบยังพอสู้ไตถึง
<laughs>
ว่าแต่ไม่พัดว่าน ปลาดุกจะแม่นบ่มีเนาะปีนี้ไอ้ต้องไปจับเจอปลาดุก
ตุ้งใส่อุ่นตรงนี้
ไม่ใส่วะ
สองตัว
พวกเน่าหักเขา
เอาบักพริกบักแก้วนี่ เอาอีดีมันแสบเจ้าเที่ยง
เออพริกอันนึงพริกก็ทานพริกสด
แสบระบาดมันก็เศร้าเนาะ
กูปวดปวดแล้วปวดเล่นขี่คนขี่ขี้เหล็ก
พริกสดท่าเลย ว่าแต่บ่อยากเอาอย่างเลยแล้วนอนเบิด
ตั้งแต่บักสัญญา
หรอมันเบอร์นั้นเลยเหรอ
มือน่ะบักสัญญาเอากันว่า
เหมือนแบบ เขาลึกบ่เราต้อง
ถ้าดูจากแผลก็ใหญ่อยู่นะ หนวดอู้อู้หนวดมันเหรอ
นั่นเลยสันหลังมัน
ไปจอนเอาไปลิง
จับปลาคอยจับ
โยนไปที่หลังแม่
ไปจอนเอาไปนี่ลิง
เดี๋ยวเห็นก่อน
แล้วเมื่อท่านเห็นตัวพ่อนี้เมื่อกี้ผมไปจับนะ
เออจับเศร้า เศร้าไปเถอะ นั่นเดี๋ยวนั่นเดี๋ยวทั้งหลังเราจะเขาทำอีกละ
ทำมาทีเดียว
เขาทำนะป้า
นั่น
อ้าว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 ปลาดุกปลาดุกปลาดุกไอ้
แม่
ปลาดุก
เอาวิ่งให้เรา
บักแม็กหยุด
ขึ้นมาเอาบอ
เขียวขึ้นแล้วขึ้นลง
แม็กเด้อ คันมึงได้ให้มึงสิห้องบ่ฮะ
เออเอาหวิงน่ะคุบคุบให้เราเลย
เอาเอาส่วนไว้นะไม่ใหญ่นั่น ไม่ใหญ่เฮ็ด
แล้วมันใส่กับวิ่ง
ท่องไว้ท่องไว้มืออื่นแห่สร้าง
นั่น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 
ฟาดขึ้นมาเลยฟาดเลยเลยเพราะอันนี้ มันยังหรอ
ปลาดุก
จริงไหม
ก็ยังอ่ะ
พี่โอนมา
ก็กอ
มันตาย เอามา
เอากระตาขึ้นมา มึงอย่าไปจับเลย
นั่นนั่นนั่นบุกบุกหัว มันบุก
เร็ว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 ยายยายโยนฝิงไป
โอ้ตัวนั้นลุกใหญ่ด้วยนะจ้องดีๆทีมจ้องดี
ยายโยนสวิงไป ปรากฏว่ายายโยนลงไปแล้วก็มันก็ครุบมันเอาไว้พอดี
ไม่ดังเราส่วนน้ำมัน
คอ
เอาไปไม่พ่อนถัง บ่ต้องจับได้มึง
โตเลย
มึงเห็นมันตอดนานบ่ มึงอย่าสิบายเด้
ปวดไหม
ปวดแล้ว
สารพัดเลยแล้วปวด
บีบไว้แม่เป็นอยู่
นั่นเอาหยอด
เชือกรัดแขนไว้
โอ้นี่ฟิล์มปลาอันนี้อู้นี่นี่อะไรเนี่ย
มันใหญ่ มันใหญ่เลยนะ
ไหนเอาเมือกนี้
เนี่ยแผลฉีกมันฉีก
โอ้ ย
มันงัดไหม
ฉันว่าไม่ใช่ปลาดุกหรอก
ปลาดุกปลาดุก
เหรอ
ถ้าปลาอย่างอื่นมันไม่ปวด
จ้องกันยังออกมา
กิ่งไม้หรือเปล่า แม่บอกว่าเดี๋ยวจะป่นเผ็ดๆให้ เจ็บไหม แล้วจับได้กี่ตัว
กินก็เอาสอนเอาเข่าจำมัน
ยังไม่ได้สักตัวเลย
ได้แล้วช้อน
โอ้ โอ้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  ปลาไหลด้วยงูหรือปลาไหลน่ะอยู่ตรงนี้น่ะ
ปลาไหลลงไหน
นี่นี่นี่
นี่ปลาไหลนี่ไหมนี่นี่ปลาไหลหมอนนั่นหรืองู
งู
งูงู บอกแม่นี่งูไหมล่ะ
งูบักฮามึง
ไม่ยา ไม่รู้
งู
เอาเอาเอา เอา
เอาแม่เอาแม่
เอา
กระโดดไม่คุณเหรอ เสียด้วยเหรอ
ความ ความ
โอ้ อ้าวลืมกดอัด ว้าว
ไหม
เห็นไหมสุดยอดเลยหลาน
แจ้งน้ำบอกได้ไหมล่ะ
ดูแผลเลย
ไม่รู้เรื่อง
มันฉีกเลยมันงัดมันนะ
โอ้
มาจับใส่
แม็กไม่ถ่ายรูปเลยเลยความจริงเมื่อมึงต้องถ่ายรูป
ดูดิ
ใหญ่ใหญ่
ขนาดมึงไม่ได้รูปว่าจับปลา
ขึ้นมาจับทั้งโคกใส่อันนี้น่ะพ่อจับอะไร
เออ
งันเหี่ยวออกยังบอก
แล้ว เราต้องตัดยาก
ไม่ได้ถ่ายรูปเลยมันต้อง
ขี้เกียจไปตัดมันตามหาช็อตยาก
จับปาก
เอาจริง
เบิดละบ่